สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ คลิปนี้ไม่ได้จะมาเปิดกล่องอีกแล้วค่ะทุกคนนี่กล่องของเราวันนี้พิเศษกว่าทุกๆคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นกล่องนี่เลยค่ะสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ อ่ะกล่องเขาจะมา แบบนี้นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเป็นอะไร เป็นต้นกล้าอ่อนนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวแม่เนตรจะให้ดูหน้ากล่องนะคะนี่นะคะ เป็นต้น กล้าอ่อนห้ามโยน ห้ามกลับด้านกรุณาอย่ากระแทกกล่องแรง ขอบพระคุณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่นะคะ ทุกคน สั่ง เป็นต้นกล้าอ่อนมานะทุกคนนะเดี๋ยวแม่เนตรจะแกะดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนนะ ทุกคน ก็มาแบบสดๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าแม่เนตรสั่งต้นอะไรมาบ้างนะ คือก่อนหน้านี้แม่เนตรชอบปลูกผักสลัดค่ะทุกคนแล้วก็เคยเพาะเองนะคะแล้วก็ได้กินได้อะไรแหละ แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยว่างเราเพาะไปมันจะใช้เวลา แล้วบางทีมันก็มีเปอร์เซ็นต์การไม่งอกทุกคนแม่ไปเจอเพจมาเพจหนึ่งนะคะ ทุกคนคือเขาอ่ะขายต้นกล้าอ่อนมาเลย เขาแพ็คมาแน่นมากนะทุกคนนะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง เลยนะคะทุกคนนี่มาแบบนี้เลย นะคะ ก็จะมีวิธีการปลูกนะคะ ก็จะมี green oak red oak นะคะ green cos นี่นะคะ นะ จะประมาณนี้มีวิธีการปลูกมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้เลยได้มาแบบ ได้มาแบบเขียวๆแบบนี้เลย ทั้งหมดไม่ได้สั่งมา 200 ต้นนะคะ คือเขาบอกว่าต้นละ1 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ กล่องหนึ่งอ่ะใส่ได้ 200 ต้น แล้วก็คือค่าส่งอ่ะ90 บาท คือจะรับกี่ต้นก็ได้ต้นละ1 บาท แต่ถ้าเต็มกล่องก็คือ200 ต้น แต่ค่าส่งเขาก็90ไง ไม่ได้ก็เลย สั่งมาแบบเต็มแม็กเลยก็200 ต้นนะคะ เราแกะ ดูทีละต้นดีกว่าของเขามัดมันแน่นมากนะทุกคนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราแกะก่อนนี่จะดึงตรงนี้ออกนะ นี่ อุ้ยติดมาแล้ว มันจะมีบอกออกเหลืองๆบ้างแล้วนะคะ เพราะว่า ขนส่งนำเขาอยู่ในลังนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ต้นละ1 บาททุกคนเดี๋ยวแม่จะหยิบมาให้ดู ปึ๊บเขาก็จะเป็นมาแบบนี้นะคะ นี่เป็นต้นกล้าอ่อนนะคะ สามารถเอาลงดินหรือว่า ส่วนตัวแม่จะเอามาทำเป็นปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ไฮโดรโปนิกนะคะไฮโดรโปนิกนะ ไฮโดรโปนิกก็คือเดี๋ยวปลูกกับน้ำนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เนตรปลูกแบบไฮโดรโปนิกอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตดึง ดึงไม่ขึ้นน่ะ มันจะติดรากมาไหม เดี๋ยวนะ นี่จะมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนะ อ่ะ ต้นละ1 บาทไม่ได้ก็ ย่นระยะเวลาในการปลูกเล็กน้อยอันนี้ผักกาดแก้วทุกคน ผักกาดแก้วนี้กินอร่อยนะ นี่เป็นแบบนี้มาเลย นะคะเดี๋ยวไม่ได้จะรีบปลูกนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เตรียม อุปกรณ์เลยนะนี่ อันนี้จะแบบบอกเหลืองๆหน่อยนะ200 ต้นนะคะ นี่นะอ่ะ200 ต้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ลอง search หาใน Facebook ได้นะคะ ไม่ได้ซื้อใน Facebook นะคะ สั่งแบบออนไลน์มาอ่ะย้ำอีกครั้งต้นละ1 บาทนะคะ ซื้อกี่ต้นก็ได้ แต่เต็มกล่องเนี้ย ได้200 ต้น แล้วก็คือค่าส่งเขาราคาเดียวคือ90 บาท เราก็ต้องเอาแบบเต็มกล่องไปเลยนะคะ เพื่อที่จะคุ้มค่าส่งเนาะ เขาก็ลองแบบ เขาเรียกอะไร ถุงดำมานะคะ นี่ สวยงาม อุ้ย น้องหล่นน้องหล่นอะ สภาพรวมทั้งหมดก็โอเคนะคะ ยังสดอยู่แล้วก็จะมีแค่เหลืองๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องตากแดดก็น่าจะดีขึ้นนะทุกคนเนาะ นะคะ อันนี้อ่ะ ดึงอันนี้ดูด้วยอ๋อเดี๋ยว น้องก็ขึ้นมานี่น่ารักมาก รากเต็มๆอย่างนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไม่อยากจะเพาะเองแบบแม่เนตรนี่แหละค่ะ คือบางทีเพาะมันใช้เวลาทุกคน แม่เนตรเอาออกมาจากลังแล้วนะคะ นี่เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะอันนี้ นะคะ เป็นแบบนี้เลย นะคะอันนี้แผ่นใหญ่หน่อย นะคะ นี่นะอันนี้ ดึงให้ดูอีกรอบ แบบนี้นะคะ รากแน่นมาก ปึ๊บดึง กลัวหล่นจัง <laughs> กลัวหล่น เฮ้ยเขาก็ดึงง่ายนะดึงดีๆมันก็ดึงมาแบบติดมาหมดอะ ทุกคนไม่ใช่มาติดแค่ต้นมานะ ดึงอีกดึงอีกดึงเด็ดเฮ้ยก็ติดมานะ อันนี้เกือบไปละเกือบหลุดละ <laughs> ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมันเนี่ยจะ ชุบชีวิตน้องหน่อยนะ <laughs> ฉีดน้ำให้หน่อยฉีดน้ำให้หน่อย เพราะว่า มาตอนเย็นแล้วทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ ยังไม่ได้ลงปลูกนะเดี๋ยวเราฉีดน้ำเลี้ยงน้องไว้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามว่าไม่ได้จะมีอะไรมารีวิวเพื่อนๆชมนะคะคลิปนี้เน็ตลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ